มีกะปินะครับ แต่ถ้าใครโขลกแบบใส่กะปิไว้แล้วก็สามารถใส่พริกแกงอย่างเดียวได้เลย โดยไม่ต้องใส่กะปิครับ ผัดทุกอย่างจนเข้ากันดีก่อนครับ แล้วก็ผัดไฟอ่อนๆจนเริ่มเหลืองหอมแบบนี้ หลังจากนั้นใส่พริกจินดาโขลกลงไปครับ หรือใครจะใช้พริกขี้หนูก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับเมนูผัดเผ็ดของเราครับ ผัดอีกสักครู่จนหอมเหลืองได้ที่ครับ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ พอใส่เนื้อหมูลงไปแล้วก็ผัดแบบนี้นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะครับ ผัดไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางๆนะครับ โรยใบมะกรูดลงไปดับคาวเนื้อหมูครับ กระชายครับ เมนูผัดเผ็ดเวลาที่เราทำนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่เนื้อสัตว์อะไรครับ กระชายกับใบมะกรูดจะช่วยดับคาวได้ค่อนข้างดีครับ ผัดจนสุกแห้งแบบนี้นะครับ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปหรือว่าน้ำล้างครกหรือว่าน้ำซุปก็ได้ครับ ตั้งไฟรอจนเดือดจัดครับ รอจนเนื้อหมูเริ่มสุกก่อนครับ พอเนื้อหมูสุกแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เนื้อหมูสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่มะเขือลง